How much you pay for telephone operator?
ขายซิมบ่
เดี๋ยวพ่อใหญ่
โทรมาหา
Sokeria ja kermaa, croissantit. Ei me varmaan tarvita, meillä on herkkuja kotona paljon.
ดอกไม้ก็สวย
No niin, on hyvän näköisiä rinkeleitä.
เฉพาะคนฟินแลนด์ โอ้จะผิดละ
หมวกมันจะอยากซื้ออันนั้น
ซื้อเขาก็ไม่ค่อยได้ใส่อ่ะ
ไม่รู้มันกี่บาทเนี่ย
มีดอกไทย หอยไว้หลังบ้าน คือตอนนี้ไว้แบบ
ถุงละ10ปลากระป๋องเบียร์
จะมันสิกะ
มาร้านไทยต่อจ้า บุญเจอเลย จะซื้อเมื่อวานเอง
สินักคนเหรอทุกคนนี่แหละ
ไม่เป็นไร มีโซดมีอยู่
หลังที่จากไปย่างตลาดกับพี่บุ๋มมาแล้วพี่น้องเราก็มาร้านเอเชียต่อนะจ๊ะ
เนี่ยอันเนี้ยแซ่บ
หืม
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวบ่ต้องปรุงหยังหลายเลย
นี่ ถุงละเท่าไหร่อ่ะ
3 ยู ก็ต้องไปปรุงอหย่างหลายเลยใส่เปรี้ยว
ก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทย
นี่อย่างปลาร้า
ปลาร้าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ เราต้องปลุกเนี่ย
อืม
ของยี่ห้ออหย่าง
มะขามเปียก
คือก็มักลองแต่ของใหม่ๆก่อน
เอาเขาจะได้รู้ว่าอันใดแซ่บบ่แซ่บไหม
เออน้ำจิ้มสุกี้
พี่บุ๋มเจี๊ยบได้หน่อไม้กับน้ำย่านางมาเป็นกระป๋องอ่ะ เป็นขวดโหลอ่ะเจี๊ยบว่าสิแกมันต้องใส่น้ำย่านางเพิ่มบ่
แกงว่ะแกงแบบนี้เหรอ ใส่ได้อันเธอ
มันต้องใส่เพิ่มไหมเพราะมันมีน้ำย่านางในนั้นแล้วไง
เออ มันบ่แซ่บเลยเธอซื้ออันนี้ไปเพิ่มเลยน้ำยานางอ่ะเออใส่เพิ่มเพราะน้ำมันบ่นี่
แม่นบ่ นี่ไง อันนี้เหลือนี้
มันไม่เข้มข้น
อันไหน
อันนี้เลย
อันนี้ใช่ไหมอันนี้
เออ มันไม่อร่อยเนาะ อยู่บ้านบ่มีหรอก ข้ามแยกหูญี่ปุ่น
แม่น เยอะ
ที่เรียนบอกว่าคือเป็นยาป
อันนี้ขนมจีนพี่น้อง เส้นขนมจีนเส้นเล็กอันนั้นแบบเล็กเหมือนกันแบบฝอย
อืมเอาใส่ก้นพอนี่
ไป
ไปไปดูปลา ถึงว่าเธอบอกเอาแบบหลากมา
ฮะ
พอรถแบบหลากรถ
ไม่จะไหวอยู่
เนี่ยเหรอเธอซื้อแบบเนี้ยมาเหรอ
เออ
เอาน้ำยานางไปตืม
แม่นบ่ นี่เจี๊ยบได้แบบนี้มาพี่น้องเมื่อวานนี้นี่ ไอ้หน่อไม้ น้ำยานางเพิ่ม เจี๊ยบว่าสิแกง แกะไอ้น่ะแม่อะไรนะอุใส่ไอ้นั่นน่ะหมูสามชั้นแม่ยาย นี่พวกขนมเนาะจ้ะ อืม อบเออนี่ของแช่แข็ง เห็นบ่ เอาปลาดอลลี่ป่ะนี่ มีปลาดอลลี่แล้ว อุ้ยปลาทูตัวใหญ่มากพี่บุ๋ม ปลาทู
เอาสองแพ็ค
เอาอย่าง
เนี่ยนี่ปลาหมึกเนี่ยมันโตมันหอนมันหด มันหอนแทน
ไหน
เอานี่ถือกลัวเหรอนี่ค่ะ
เราจะ
เรานั่งรถกลับดีกว่า
มาเลือกกุ้งนะคะ
หนักของ
ข้าวสารเยอะมาก คุณพี่น้อง
ขึ้นรถดีกว่า
ใช่ฉันรู้สึกว่ามันจะถือของไม่ได้แล้ว ข้าวเหนียว
ไม่ไหวแล้ว
มะละกอ ค่ะ กระชายสวยมาก กระชายพี่น้อง ค่ะ ค่ะ กระถินงามนะยาย
เอาแต่สีขาวเนาะ
เออกระถินสวยเนาะด้วย
มีไหมล่ะ
มีไหมที่บ้านอ่ะ จะเอาไปด้วย
โอ้เข็มทองไปแล้วอ่ะ
พริก
เข็มทองไป
ไม่ต้องเอา เลือกเลือก
เสียดายเนาะ
แมน
เป็นลังเลยอ่ะ เอาแต่อันนี้เนาะเข็มทองก็ต้อง
ชะอม มีน่ะไหมขึ้นช่ายไม่ไป
บอสเอาขึ้นได้
ขึ้นช่ายงามงามพี่น้องมึง
เอาแต่นี่เนาะ
แมนเอาไปด้วย
เข็มทองก็ต้องเอา นี่ผักกาด
กินกับส้มตำไง
เอาบะฮุ่งไปนะของบะฮุ่งบะฮุ่งเด้
เออ
Yeah, Indian. That's why it's
อันนี้ของถูกๆพี่น้อง ขนาดกินสองคนได้เลย ขนาดว่ากินสองคนนะเนี่ย
Okay.
ดอกสองถุงสองสองถุง